เขาอยากแบบว่าถอดหมวกแล้วให้สระผมให้ กากี
เออ
โกโกโก
ก็คนนี้ไม่ใช่หรอที่รู้ชอบอะที่รู้บอกว่ารู้ชอบคนที่ชื่อจอคออยู่ในจันทร์อังคารอะ
เอ้ย เอ้ย ไม่เอ้ยไม่
จอกอ
ไม่ใช่จอคอจอจริง
ก็ไม่ใช่จุกก็คือแจ็คกี้ไง
เออใคร
ก็คือแจ็คกี้ก็คือแจ็คกี้เขาเดินมาแล้วทำไมเองไม่
เอ๊ะเปิดอะไร กระซิบหรือเปล่ากระซิบหรือเปล่ากระซิบหรือเปล่าโอเคกระซิบหรือเปล่าฮะว่า
กระซิบดี เขากระซิบดี
ว่า
เองกระซิบหรือเปล่า
กระซิบกระซิบตีกระซิบตี
แล้ว ก็รักแท้มาหาแล้วนี่ทำไมไม่บอกรักไปเลยล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเอ็งคือมันไม่มีกฎอุ้ยยืนพร้อมกันเลยมันไม่มีกฎข้อไหนนะที่เขาบอกว่า ให้ผู้ชายเข้ามาจีบก่อนเราเป็นผู้หญิงเราก็มีสิทธิ์จีบ
ไม่เอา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 กลัว
มันนอนกูดมาสายาวีตัวบางนี้อาจไม่เข้าใจ มันแปลว่าอะไร แต่ความจริงใจบางมีเกินร้อย อยากโทรไปหาทุกวันแต่ไม่รู้จะใช้เบอร์อะไร อยากจะบอกว่ารักเธอมากมายเธอจะรู้ไหม อยากฉันไม่พูดไปเธอจะรู้ไหม อยากบอกเพียงสายตาจะรวบรวมความกล้า บอกเธอยังไง